ในวิธีการดักปลาอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดมันเข้ามันตัวละสองโลเลยนะคะ
ระเบิด
ระเบิด
เออกดระเบิดตุตุ
โอ้กลระเบิด <laughs> อันนี้เขาเรียกไอ้โง่ <laughs> วันนี้มาเป็นชาวนาค่ะ วันนี้จะพาไปนา โหดูเหมือนจะเสร็จไหมวันนี้ เราต้องพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆ จะรู้ว่าเสร็จไหม นี่อะไร มาถึงนาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าเขาเกี่ยวถึงไหนกันแล้ว เดี๋ยวพาท่านผู้ชม เราเราไปข้าง ข้าง ข้างนา ข้าง โอ้โห แดด แดดมาก เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม เดินตามคันนานี้ไปเลยนะคะ ข้าง ข้างนาเราก็ เกี่ยวกันหมดแล้ว มีวัวด้วยท่านผู้ชม ตรงนี้ยังไม่เกี่ยว แต่รู้สึกว่าหญ้าเยอะมากเลย น่าจะเกี่ยวได้ โห เกือบเสร็จแล้ว นี่ข้าวที่เขาเกี่ยวเสร็จแล้ว เขาก็เอาใส่รถ เดี๋ยว จะถามว่าได้กี่รอบแล้ว สวัสดีค่ะ บ้านประมาณรอบไปนี่
មួយពីរនេះ
บ้านประมาณเบา
មិនដឹងហើយបានมันรับ
รถร้านนี่
បាន
รถ รถแห่รถรา
រត់ជាពុនណា
อืม ปีรอบให้บอก ก็ได้เกี่ยวได้สองรอบแล้ว เรามาช้า เรามาช้า เขาได้สองรอบ จนจะเสร็จแล้วท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชม ข้าว ที่ยังไม่เกี่ยว ฮะ บานไตร ฮะบานไตรละไหม
เอ้
ก็เลย
มันไตรไปนะ
เริ่มก็ตึก
แต่เจนายเอ้
<laughs>
ตัวสដីនេះវាត្រូវ
ทักทาย ทัก
ហើយឲ្យអស់នោះឡា
ทักทายเอ่อ พี่ที่ทำนา เดี๋ยวจะดูว่ามีปลาไหม ฮะรอรอเขาตรงนี้บ่ข้าวตรงนี้บ่
เออรอตรงนี้เลยเนาะ
ตอนนี้เป็นที่เขารอเอาข้าวนะคะนี่ ตรงนี้ก็ยังไม่เกี่ยวนะคะ สงสัยรถจะมีปัญหาเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน โอ้ยท่านผู้ชม เจอต้นไม้เจอดอกไม้เจอดอกแบบนี้ เนี่ย สวย เขาเรียกอะไรคะนี่ ใครรู้เม้นด้วยนะคะบอกเม้นบอกด้วยนะคะว่าต้นอะไร แต่ปลูกสวยเหมือนเฟิร์นเลยอ๋อนึกออกแล้วเขาเรียกผักกูด ผักกูดกินได้ค่ะ ดูนาดูข้าว ข้าวปีนี้สวยงามค่ะเม็ดเยอะ แต่ว่ามันล้ม รถเกี่ยวเป็นอะไรคะ
เป็นอะไร
รถเกี่ยวเป็นอะไรคะ
สเตอร์เอ่อข้าวมันติดพี่
อ๋อมันเปียกเหรอ
มันมันมัน
ข้าวเปียกเหรอ
ใช่ มันไปติดในนั่นอะสายพานบอก
อืม เสร็จไหมคะวันนี้
เสร็จไหมเคน
เสร็จไหม
ไม่แน่ใจ น่าจะเสร็จสองทุ่มหรือ
น่าจะเสร็จแต่ช้าหน่อยเพราะว่าข้าวมันหนาน่ะพี่
สองทุ่มแล้วเสร็จหรือเปล่า
นะ
ค่ะ
เดี๋ยว
มันมันนอนแล้วก็มันหนาด้วย
ปีนี้ข้าวล้มเยอะมากเลย
ล้มเยอะ เสร็จแล้ว
ล้มทั้งล้มทั้งนาเลยใช่ไหม
ค่ะ
ทำงานเลยครับ
ล้มทั้งนา
ดูสภาพข้าวตอนนี้ล้มทั้งนา อันนี้คืออาการอะไรคะเนี่ย
อันนี้ อันนี้คืออาการยังไงช่างเขียนครับ ช่วยแนะนำหน่อย
อาการอะไรของ <laughs> อาการเป็นยัง
อาการยังไงช่าง
ติดคอครับ
ไงคะ
มันเป็นอะไรหิวเบียร์หรือว่า หิวน้ำยังไม่ได้เส้นหรือเปล่า
เส้นหรือยัง ได้เส้นไหม
เสร็จแล้วครับ
สงสัย
แล้ว
ธรรมดาครับรถเก่าเลยครับ
แกนเขา
มันมันข้าวมันหนาครับ
อ๋อ ข้าวมันหนา
ข้าวสวยอย่างนี้
นึกว่ามันแบบมันเป็นน้ำแล้วมันติด เหมือนเวลาเกี่ยวแบบมีน้ำค้างเยอะๆมันก็ติดใช่ไหม
ครับ
น้ำ
มีน้ำข้าวหนา
มีน้ำแล้วก็น้ำค้างลง
ทางลง
อ๋อ มันจะเป็นถ้ามีน้ำแล้วหรือน้ำค้างลงมันจะเป็นสภาพแบบนี้ใช่ไหม
ล้มแล้วก็ข้าวล้มข้าวนา
เกี่ยวไม่ได้เลย ไปไม่เป็น
สวัสดีครับ
กรอบฟ้าน้อย
ขอบคุณมากวะ
กล้วย
หาเจอแล้วไหมเขียน
ขอขึ้นหน่อยค่ะ ขอ ขอมือหน่อย เตียง เตียงเคลือกตั้งอ้อเด้อแต่สอ จับจากหน้าตัวนี้อ่ะ
โอ้
<laughs>
โอ้
รถเกี่ยวพัง รถเกี่ยวแบบเกี่ยวไม่ได้ค่ะ ไม่ได้พังเกี่ยวไม่ได้ เราก็มาดูที่นาตรงนี้ค่ะ ข้างห้วยคือ ตรงนี้คือข้างห้วยนะคะ ข้างห้วย จะมี ที่ตกปลาได้นะคะ ตรงนี้ปลาตัวใหญ่มาก ท่านผู้ชมเห็นไหม นั่นไง คนหาปลา เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าเขาได้ปลาอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ
มาลกระบ้าบอ
เต ลกเฮ้ย
ฮะ
ลกเฮ้ยลก ลก ลกเฮ้ยก็มัวมัวคือเกรดเขา
อืม
บางเคยนี่
ดักอานะไตร
ตักไตรเอง
ตักอา đấy à trungไตรนะ
ใจไม่บ้านไตรเองนี่คมเลย
ฮะ ห้องไตรตกห้องไตรอันนี้
ดักตราดักตราบ่
เออ
รูป เนี่ยบอลสลัดสลัดตรานะ
อืม
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูเขาใส่ปลาวิธีการ ใส่ปลา ที่เขาทาสได้นี่
ฮะ
ที่เขาทาดักเองนี่
นะ
นี่เจ
ตักตรงตรงไตร
ตรุงไตร
เออ
ดักตรุงไตรดักตรุงไตรอยู่ไตรประตัว
<laughs>
ดักยังไง
เต้ในกลางดัง
อ๋อ
มีเริ่มดักยังไง
บ้านนั่นบอง
บ้านไร่ก็ตึกวิริงก็เลยที่ดัก
อืม
ตึกเจอ
ไปโจรข้างหน้าพอไปโจรโจร
เต้มันนะ
ไม่ต้องใส่เหยื่อ วิธีการใส่ปลา ดักเอาปลาช่อนนะคะ ตัวใหญ่ไหมพี่
ใหญ่แหละ
ปลาแถวนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก
เขาเขามันเข้ามันตัวละสองโลนึง
อืม ในวิธีการดักปลาอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดมันเข้ามันตัวละสองโลเลยนะคะท่านผู้ชม มีไหมจระเข้
ไม่มีหรอก
ไม่มีแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ตรงป่าเนี้ย ปกติจะเป็นน้ำแต่มันแล้งมันเลยยากขึ้นนะคะ
อืม
เนาะพี่
อืมอืม
ตรงนี้มันเป็น เอ่อห้วยที่ใหญ่และลึกมาก แต่ด้วยความที่มันแล้งก็เลยหญ้าเลยขึ้นค่ะ ที่ตรงนั้นได้ได้ดักปลาไหม
ไหน
นุ่นตรง
ดักเอง
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเขาดักปลาอีกที่หนึ่งค่ะ แกหาปลาเก่งมาก ตามมาเลย ท่านผู้ชมเจออีกที่หนึ่งแล้วเขาดักไว้เสร็จแล้วอันนี้ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ รอปลาเข้าค่ะ อันนี้กรงดักใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าเข้าก็น่าจะได้เข้าเยอะค่ะอันนี้ อันนี้เขาเรียกไอ้โง่ค่ะ ไอ้โง่ดักปลา ทำไมถึงเรียกไอ้โง่คะพี่ อ๋อที่ที่ปลามันเข้าใช่ไหมถึงได้เรียกไอ้โง่ ปลาโง่หรือไอ้นี่โง่ หนูว่าปลาโง่มากกว่าค่ะ ไอ้ไอ้กรงนี่ไม่โง่หรอกเพราะว่ามันอยู่เฉยๆปลามันก็เข้าแสดงว่าปลาโง่ค่ะ เดี๋ยวไปดู อีกที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูตาดักปลาอีกที่หนึ่งแกจะดักเอาปลาประเภทไหนหรือแกจะทำแบบประเภทไหน เดี๋ยวไปดูเลย เดี๋ยว ท่านผู้ชมจะข้ามไปหาตาก่อนนะคะเออข้ามไปหาลุง บ้านเตรงอม
เอ๊ะ คุณไม่ได้เจอเลย
ด้านหน้าบ้านอะ
ก็เถอะ
ฮะ
ระเบิด
ระเบิด
เออกดระเบิดตูตู
โอ้กลระเบิด
เออกดตรูกดระเบิด
กีตาร์กลระเบิด
เออ
แถวบ้านเขาเรียกระเบิดนะคะ
เออ
แบบเนี้ย
เออ
ระเบิดถ้าภาษาไทยเขาว่าอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ល្អ ល្អនេះឯងអញផ្សេងល្អឯង
นำนี่นะ ลอย
អឺ
สเรละสเราละ
អឺសូល្អ
โอมาโยมาหน่อยสักไง
គឺច្រើនហើយ
ฮะ
ច្រើននេះប៉ែតហើយ
แปดเท่าไหร่
តែសង
แปดสอง อายุแปดสองงวดหน้านะคะ
អឺ
แข็งแรงมากหาปลาทุกวัน
អឺ
ได้ทุกวันไหมลุง มายังไง
នេះថាដាក់មួងបានទេ
ดักมวงไงเนี่ยบ้านดักมวงไง
ដាក់មួង មកមកដាក់ទៀមម្នាក់ហើយ
บางทีแกก็ใส่มองนะคะ บางทีใส่มอง บางทีก็ใส่ระเบิด
អឺ
บางทีก็ใส่เบ็ด ดักสตูดนะ
អឺ
ใครรู้จักบ้าง ดักสตูด ลังเลือกตอนนั้นเนี่ยอม
តាមព្រឹក
อ๋อเขาเก็บเช้าเขาถึงจะได้มายกค่ะ
តាមព្រឹក เลย ដាក់ មកញ៉ាំតែ ទៅអីឡើងទូចចាប់មកទូចទៅចាប់ទីទៅទៅទៅ
อ๋อ เกี่ยวข้าวเสร็จก่อนแล้วแกก็จะเอาแหมา
អឺ
มาดักตรงเนี้ย เพื่อให้ปลากระโดดใส่
អឺរត់តែ
อ๋อ จะปลาจะกระโดดใส่แหค่ะ
អឺ រត់តែ
ห้วยตรงนี้คือน้ำที่เขาปล่อยมาจากเขื่อนโอทลันนะคะ มันจะไหลลงมาสู่ให้ชาวบ้านทำนาแถวเนี้ยทำนา แถวนี้เขาจะทำนาปีละสองครั้งนะคะ อันนี้ อันนี้ที่เกี่ยวอยู่ตรงนี้คือนาปี เกี่ยวเสร็จประมาณอีกสองสามเดือนเขาก็ทำนาปรังแล้วค่ะ
อย่าอย่าชื่อไว้
โอ้ ตรงนั้น ตรงนั้นเขา เอ่อ ตรงนั้นเขา เขาไถพร้อมที่จะทำนาปรังแล้วนะคะ ใช่ไหมอม พอเขาเกี่ยวเสร็จเขาก็เริ่มไถทำนาปรังแล้วค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาดักปลาอีกที่หนึ่ง ซึ่งเขาจะทำดักปลาไว้ตรงฝายน้ำล้นนะคะ อันนี้ลูกอะไรคะท่านผู้ชม อันนี้อยู่ข้างคันนานะคะ ไม่รู้จัก แต่มันก็เหมือนกระถินนะคะ แต่น่าจะไม่ใช่กระถินนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะ ใครรู้จักเม้นหน่อยนะคะ ว่าไม่ใช่กระถินนะ ไม่ใช่ ไม่ มันเหมือนเฉยๆ ตรงนี้ก็ อันนี้ก็ผักนะคะ กินได้แต่ไม่รู้จักชื่อ ตอนเด็กตอนมาทำนาน่ะ เคยกินค่ะ มันจะมีหน่อขึ้นมาตรงนี้ แล้วเอาไปจิ้มน้ำพริกกินน่ะ นี่ถอนมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ลอกลอกออก ลอกลอกลอกเสร็จแล้วก็เอาไปจิ้มกับน้ำพริก น้ำพริกปลาทูอะไรกินสดๆได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
Okay.
รสชาติก็จะประมาณแบบถั่วค่ะ เหมือน เหมือนถั่วฝักยาวค่ะ ประมาณนั้นค่ะ แล้วอันนี้ก็เจออีกแล้ว ก็โดนน้ำค่ะ โอ้โห เจอบ่อยนะคะ อร่อยค่ะ กินกับน้ำพริกปลาทูได้เหมือนกัน กินสดด้วย กินได้ อันนี้จะรสฝาดฝาดนะคะ ถ้ากินกับน้ำพริกก็จะเพิ่มรสชาติอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้ากินแต่นี่ก็ออกฝาดมาก อากาศดีแล้วค่ะ ตอนนี้เย็นๆ แล้วช่วงนี้ก็หน้าหนาวค่ะ มีดอกบัวนี่ค่ะ ตรงนี้มีต้นบัว ต้นบัวเป็นบัวหลวงนะคะ แล้วก็มันมี มีหอยเชอรี่ที่ชอบมาเกาะมาไข่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือหอย คือไข่หอยเชอรี่นะคะ สีชมพูเนี่ยคือไข่หอยเชอรี่ กลัววัว <laughs> ท่านผู้ชม กลัววัว กลัวมันเตะอะ ท่านผู้ชมกลัว นี่
อืม
นี่ นี่ มันเตะ ตกแห้งเลยนะ
อืม
ไอ้ทายจะไปช่วงด้วยเลยมันขโมยตังค์ยาย กลัวมันจะชน นี่ค่ะท่านผู้ชมมาถึงฝายแล้วค่ะมันจะมีฝายอยู่ข้างหน้าที่เขา ที่ชาวบ้านเขาชอบมาหาปลานะคะคอยดูว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเขา เขาจะมีการหาปลาแบบไหน เฮ้ยเจอ แต่มันไม่มีน้ำ มันไม่มีน้ำ น่ามากางเต็นท์นอนมากเลยท่านผู้ชม ที่ตรงนี้ ข้างๆมีฝายแล้วตรงตรงนี้ก็เป็นที่ ตรงนั้นตรงนี้ก็มีน้ำข้างฝายแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อที่กางเต็นท์หน้ากางเต็นท์มากเลยท่านผู้ชม มันดูร่มรื่นมันดูแบบ ธรรมชาติ ที่ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ เขามาตักมาตกปลานะคะ ตรงเนี้ย ตกปลาเสร็จแล้วปิ้งกินตรงนี้แต่ตรงเนี้ย เอาไว้ ทำดักปลาแน่นอน เป็นเขาเรียกอะไรวะจำเปียม เป็นไม้งามค่ะภาษาไทยไม้ไม้งามภาษาเขมรจำเปียมตรงนี้ก็เป็นคลองอีกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็เป็นห้วยนะคะ แต่ฝั่งนี้เป็นคลอง เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินดูเล่นๆแล้วดูเขาเกี่ยวข้าวไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ไปเราจะไปรอรับข้าวจากรถเกี่ยวข้าวเพื่อที่จะเอาไปเก็บที่รถอีกคันหนึ่งนะคะ เพื่อจะเอากลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปรออยู่ตรงนั้นดีกว่า เดินเล่นๆไปค่ะ เดินเหนื่อยก็แวะมากินน้ำขอกินน้ำหน่อยนะ ตอนนี้เรารอจากข้าวจาก จากรถเกี่ยวข้าวก่อนนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือการย้ายข้าวแล้วนะคะ
หน้านี่
เดี๋ยวว่าจะไปเดี๋ยวจะไปช่วยยกเขาก่อน ให้ช่วยไหมคะ ช่วยไหม ยังเป็นไม่ฟัง ยังจะฟัง ไม่ได้ เดี๋ยวท่านผู้ชม จะไปขอเขาขึ้นรถ เกี่ยวข้าว เอาข้าว เกี่ยวข้าวอย่าซิ่งนะ คนนี้ซิ่งไหม ได้กบ กบนาค่ะกบนา ค่ะ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยว ตอนนี้เราก็อยู่บนเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวนะคะ คันเอ่อนานี้เสร็จแล้วนะคะเหลือตรงนี้ไปถึงนู่นเลยค่ะ เหลืออีกประมาณสามสามสามนา ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปไว้ที่ค่ะเอคันนั้น เดี๋ยวรอเขาเอาขึ้นเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะ ไปกับเขาค่ะ ไปเอาข้าวไปส่งแล้วค่ะ มาขึ้นมา ตอนนี้มาเกี่ยว ตอนนี้ก็เอาข้าวไป ไว้ที่อีกคันหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเอากลับบ้าน วันนี้มาเป็นชาวนาค่ะ พาจับบ้างมันไม่กัด
ระวังนะคอยาวอยู่เหมือนกันตัวเนี้ย
กลัวมันกัด
แล้วเขาท้องด้วย
เหรอ
ค่ะตัวนี้ท้องเนี่ยมันจะป่องป่องบวมบวมนูนๆขึ้นมาเนี่ย
อ๋อมันเป็นนูนนูนใช่ไหม อ๋อ
เต่าสาวเล็บยาวด้วย
อือหือ
พี่ก็จับข้างล่างนี้ก็ได้
เก็บเต่าได้นะคะเต่าเต่าตัวนี้เต่าท้องด้วยนะคะเป็นสังเกตดูได้มันจะเป็นท้องมันนูนๆนะคะ
ค่ะ
นูนๆตรงนี้ เต่าท้องค่ะเราจะเอาไปปล่อย ตอนนี้เขาเกี่ยวไม่เสร็จนะคะแต่ว่าเขาจะกลับบ้านก่อนเพราะว่ารถเกี่ยวมีปัญหา แล้วเราจะเอาเต่าไปปล่อย
จัดการเลย จัดเลย
จะมาปล่อยเต่ากันแล้วนะคะแต่ว่าก่อนปล่อยเราขอสักสองตัวได้ไหม <laughs> สามตัวก็ได้ เดี๋ยวขอก่อนขอ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภหน่อยนะคะลูกจะปล่อยแล้วนะคะ แล้วท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะว่า ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะ ท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะได้เลขบ้างไหม เห็นตัวไหนตรงไหนบ้างไหม ตรงนี้ตรงท้องอ่ะตรงท้องดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะดูเหมือนกันว่าเขาจะให้เราไหม ขอเลขหน่อยนะคะ จะปล่อยแล้ว ขอให้ไม่ต้องใครจับได้อีกเด้อ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะคะท่านผู้ชม
อปัตติโกอปาติ
เดี๋ยวค่ะ เหมือนจะเห็นนะเหมือนจะเห็น หรือว่าคิดเอาเอง อันนี้ก็แล้วแต่โชคแต่ลาภนะคะ ปล่อยแล้วถ้าไม่เห็นตอนนี้ก็ ไปเข้าฝันบอกหน่อยนะคะเต่า พี่เต่า มาแล้วไปแล้วต้อง ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะคะรถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวเอ่อไม่ได้แล้วแล้วคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านเป็นข้างศาลานะ
เออไหนซอยทางศาลาหน่อย